ฉันเป็นพนักงานของการรถไฟมาหลายปี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเก่าๆ เขาเล่าต่อกันมา เกี่ยวกับโบกี้สีแดง หมายเลข 342 โบกี้ที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อ 10 ปีก่อน ฆ่าชีวิตผู้โดยสารไปกว่า 50 ชีวิต หลังจากซ่อมแซมเสร็จก็ถูกนำกลับมาใช้งานใหม่ คืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังสับราง ฉันเห็นโบกี้ 342 แล่นผ่านไปอย่างช้าๆ ทั้งที่มันไม่ควรจะวิ่งในเวลานั้น นั่นมันโบกี้ผีสิงนี่นา เสียงพี่คนขับรถไฟข้างๆ กระซิบ เขาเล่าว่าเคยได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังออกมาจากโบกี้ตอนตี 3 แล้วเคยเห็นอะไรไหมคะ ฉันถาม เห็นสิ เห็นเงาคนนั่งเต็มไปหมด ทั้งๆ ที่โบกี้นั้นมันว่างเปล่า เขาตอบเสียงสั่น หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่กล้าเข้าใกล้โบกี้ 342 อีกเลย จนกระทั่งมีข่าวลือว่าโบกี้นั้นหายไปจากโรงเก็บ ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน แต่รู้กันดีว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยที่จะเดินทางไปกับรถไฟขบวนสุดท้าย